สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสัญญาณที่บอกว่าคนนี้เป็นคู่ของคุณ โอเค มาดูกัน อะไรที่จะบ่งบอกว่าคนคนเนี้ย คือคู่ของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ โอ้โห Two of Cups อืม อ่า อย่างแรกเลย เมื่อคุณเจอคนคนนี้ คุณจะรู้สึก ถูกชะตา ต้องตาต้องใจ ทั้งคุณและเขา ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ทั้งคุณและเขาจะรู้สึก รู้สึกดีต่อกัน จะมีแรงดึงดูด จะมีความรู้สึกพิเศษต่อกันตั้งแต่เจอกันเลย คุณชอบเขา เขาชอบคุณนะคะ แต่ว่า อันนี้พูดถึงความรู้สึกแรกก่อนที่เจอกัน แต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ ไกลเกินเอื้อม คนคนนี้ เป็นอะไรที่เหมือนกับ อืม ทำได้แค่คิด ทำได้แค่ฝัน ชอบแหละ แต่ว่ารู้สึกว่า เออ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น คุณจะรู้สึกว่า เออ มัน มันยากอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันคงเป็นไปได้ยาก คู่แข่งก็เยอะ น่าจะมีคนสนใจเขาเยอะแหละ ยอมแพ้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย คือยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยอะ คุณอะ คุณจะรู้สึกว่าเหมือน เหมือนตัวเอง เหมือนตัวเองไม่ดีพอหรือไม่คู่ควรอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าคนที่คุณจะเจอ จะต้องเป็นคนที่ อยู่เหนือกว่าคุณ มีโปรไฟล์ที่ดีกว่าคุณ หรือว่ามี เอ่อ มีคุณสมบัติที่ ที่ค่อนข้างจะดีกว่าคุณ หรือว่าอยู่ในสังคมที่แตกต่างกัน เลยทำให้คุณมีความรู้สึกแบบนี้ แต่ ไม่ว่าคุณจะทำยังไง ไม่ว่าคุณจะพยายามเอาเขาออกจากหัวแค่ไหน พยายามไม่คิดไม่สนใจเรื่องของเขาแค่ไหน เขาก็จะยังวนเวียนอยู่ในหัวของคุณ นะคะ คุณจะทำไม่ได้ คุณจะหยุดคิดถึงคนคนนี้ไม่ได้ คุณจะลืมคนคนนี้ไม่ได้ และ คุณกับเขาก็จะได้มาเจอกัน ทั้งๆที่เหมือนอยู่คนละโลก เหมือนอยู่คนละสังคม แต่ก็จะมีเหตุให้ได้มาเจอกันอยู่ดี ยังไงก็ต้องเจอกัน ยังไงก็ต้อง ได้ใกล้ชิดกัน ได้มีการพูดคุยกันจนได้ ทั้งๆที่คุณอยู่เฉยๆเลยนะ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จะมีเหตุแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ มันจะมีเหตุให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันอยู่เรื่อยๆ อ่ะ อันเนี้ยลองสังเกตดู อืม แล้วคุณจะรู้สึกว่า เวลาคุยกับเขาอ่ะ คุณรู้สึกสบายใจ เหมือนคุยกับเพื่อนสนิท คุยแล้วทั้งๆที่ แรกๆ รู้จักกันแรกๆเลย ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย พอเริ่มต้นคุยกันเนี่ย กลับมีความรู้สึกแบบสนิทใจมากๆ สนิทใจกล้าพูดกล้าคุย แล้วคุยกันถูกคอเข้ากันได้ดีมากๆ แล้วมีความสบายใจ และคนคนนี้ คนคนนี้จะเข้ามาแล้วทำให้คุณ เหมือน เหมือนมาสอนหรือว่ามา มาอุดรอยรั่วอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณด้วยอะ เออ เช่นถ้าคุณมีปมปัญหา มีปมปัญหาในชีวิตอะไรบางอย่าง คนคนนี้เข้ามาแล้วเขาจะเหมือนแบบมาสอนคุณ คือเขาไม่ได้มาสั่งสอนคุณโดยตรงนะ ไม่ใช่มาแบบ เออ ใช้คำพูดสั่งสอนเหมือนครูสอน สอนนักเรียนอะไรอย่างนี้นะ แต่การเข้ามาในชีวิตของคุณของเขาอะ มันจะทำให้คุณได้ มองในมุม ในมุมที่แตกต่าง ทำให้คุณได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ในมุมที่คุณไม่เคยรู้ ในมุมที่คุณไม่เคยเข้าใจ หรือคุณเคยคิดต่าง แต่พอได้เรียนรู้ ได้ ได้เห็น ได้เห็นเขา ได้เห็นความคิด เอ่อ ทัศนคติ หรือการใช้ชีวิตอะไรต่างๆของเขาอะ มันทำให้ความคิดอะไรของคุณต่างๆ มันเปลี่ยนไป ปมอะไรต่างๆที่คุณเคยมีในใจ มันเหมือนค่อยๆคลาย มันค่อยๆคลายออกไปเพราะคนคนนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาอ่ะ จะมีปัญหาหรือจบกันกี่ครั้ง เลิกลากันไปสักกี่ครั้งหรือพยายาม ต้องใช้คำว่าพยายามจะเลิกลากันสักกี่ครั้ง สุดท้ายมันก็จะยังวนกลับมาเจอกันอยู่ดี อันนี้ก็อีกอีกหนึ่งอย่างที่ลองสังเกตดู คุณมักจะ move on เป็นวงกลมกับคนคนนี้ อืม แล้วก็ เอ่อ มันเหมือนกับว่า เป็นความรักที่ รักมาก ตอนอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันมันมีความสุขมาก แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยก็มีความเจ็บปวดมากเหมือนกัน มันมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องเจ็บมากๆ อืม เรามีความรู้สึกเหมือนเป็นความสัมพันธ์ twin flame เลยอะ คือมันเหมือนกับต้องมาเจอกันเพื่อ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เรียนรู้อะให้กันและกันได้เรียนรู้ได้เติบโต เหมือนเข้ามาเติมเต็มกัน แล้วความสัมพันธ์ของ twin flame อะมักจะมี เรื่องให้แบบสะเทือนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย เจ็บปวดมากๆ มันจะค่อนข้างจะ ความรู้สึกมันจะเข้มข้นกว่าคู่คู่แท้ทั่วๆไป มันจะเข้มข้นกว่าเอ่อ soulmate อะไรอย่างเงี้ย อืม เนื้อคู่ทั่วๆไป แต่อันเนี้ยด้วยความที่เราว่าเป็น twin flame เป็นความสัมพันธ์แบบ twin flame นะคะ มันก็เลยเหมือนกับ ต้องเจออะไรที่หนักหน่อย อืม แล้วอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง คนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่มีอดีต เช่น เคยผ่านการหย่าร้างมาก่อน เคย หรือว่า ถ้ายังไม่แต่งงานก็อาจจะเคยแบบคบหากับใครแบบจริงจังมากๆ จริงจังแบบเกือบจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่ามีการวางแผนอนาคต คือวาดฝันไว้กับคนคนนี้ละ แต่มันพัง มันจบ มันล่ม อืม เขาเป็นคนที่เคย เคยสูญเสีย เคยเจ็บปวด เคยผิดหวังในความรักมาก่อน เคยมีอดีตที่เจ็บปวดมากๆมาก่อน แต่เขา move on แล้วนะ เขาตัดใจได้ แล้วเขาก็เข้าใจอะไรทุกๆอย่างด้วย เนี่ย ความเป็นแบบ เป็นคู่อ่ะ คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับเขามากๆอ่ะ คุ้นเคยตั้งแต่แรกเจอ คุ้นเคย เป็นความรู้สึกคุ้นเคยที่อยู่ในใจอะค่ะ ที่มันอธิบายยากอะ เหมือนแบบ ทำไมรู้สึกเหมือน เหมือนเคยเจอคนคนนี้มาก่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าเจอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ก็ครั้งแรกนะ ก็เจอกันครั้งแรกนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะรู้สึกแบบคุ้นเคย รู้สึกสนิทใจแบบบอกไม่ถูก รู้สึกอบอุ่นใจเวลาที่อยู่ใกล้คนคนนี้ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกสบายใจ รู้สึกแบบว่าฉันไม่ต้องทำอะไรมากอะ ไม่ต้องแบบเสแสร้ง ไม่ต้องแกล้งทำ ไม่ต้องพยายาม ทำตัวให้ดีขึ้นเพื่อให้เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณกับเขาจะชอบกันและกันในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง คุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณมีความสุข อืม มีความสุขมากๆ แล้วความคิดความ รู้สึกอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันจะไบรท์มากเลยนะ มันเหมือนแบบสมองปลอดโปร่งอะ มันเหมือนโล่งอะเวลาที่เวลาที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิต จากที่ ชีวิต เหนื่อยๆ แบบเบื่อหน่ายใช้ชีวิตจำเจซ้ำซากไปวันๆหรือแบบไม่มีไฟในชีวิตแล้วอะพอคุณเจอคนนี้คุณจะรู้สึก active รู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมา ทันที เออ เหมือนเหมือนคุณได้รับพลังงานจากแหล่งพลังงาน เขาอะเหมือนเป็นเป็นแหล่งพลังงานของคุณที่มัน มันหายไปอะ แล้วคุณคุณใช้พลังงานที่คุณมีอยู่ในตัว แทบจะหมดแล้ว พอมันใกล้จะหมดแล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อยคุณจะรู้สึกแบบ เหมือนแทบจะหมดแรงอะแล้วเขาก็เข้ามาในจังหวะนั้นพอดีแล้วคุณเหมือนได้เจอแหล่งพลังงานของคุณแล้วคุณก็ไปเอาพลังงานของคุณมา คุณก็จะเลยก็เลยจะรู้สึก active รู้สึกแบบมี power มากขึ้นรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าความคิดอะไรต่างๆโลดแล่น คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหมดเลยตั้งแต่เขาเข้ามา ตั้งแต่ที่คุณกับเขาเริ่มเริ่มที่จะมีความสัมพันธ์เริ่มพูดคุยเริ่มทำความรู้จักเริ่มชอบเริ่มเดทกันอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างชีวิตของคุณมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็จะมีโอกาสดีๆวิ่งเข้าหาคุณอยู่เรื่อยๆเนี่ยเขาอะเป็นตัวนำโชค เป็นทั้งตัวนำโชคเป็นทั้งแหล่งพลังงานของคุณอ่าเนี่ยสังเกตดูนะคะคนคนนี้ สัญญาณเหล่านี้คือบ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอใครแล้วคุณรู้สึกเหนื่อย ถ้าตอนนี้นะคุณ อยู่กับใครคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อมีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุข เห็นหน้าแล้ว ถอนหายใจแบบ วันละแปดรอบวันละสองร้อยรอบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นไม่ใช่ละนะคะหรือมีแต่เรื่องทุกข์สร้างแต่ปัญหาให้กับคุณดึงคุณมาตกต่ำตั้งแต่เจอคนคนคนนี้ ชีวิตฉันตกต่ำไปทุกอย่างเลยการงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดี ความรักก็ไม่ได้สวยหรูไม่ได้ไม่ได้เติมเต็มอะไรให้เลย นั่นคือไม่ใช่แล้วนะอืม ต้องเริ่มคิดใหม่ได้แล้วนะ โอเค จบการอ่านไพ่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ